รุ่นนี้นะคะ มันจึ้งสำหรับเจมาก อ่าจึ้ง อ๋อย จะหกสิบแล้วที่ฉันยังรู้ตาสมากเลยค่ะ คุณแม่ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยค่ะ ช่วงที่วิ่งโดยที่ไม่มีนาฬิกา smart watch อะ คือดิฉันทำมือถือเจ๊งมาทั้งหมด เจ็ด เครื่อง safe ทุกทางแล้วนะ แต่คือเหงื่อมันก็ยังซึมเข้าได้ นี่แหละคือปัญหาสำหรับนักวิ่งทั่วไปที่อยากจะพัฒนาฝีเท้านะคะ เจได้มาเจอ Garmin Forerunner สองสี่ห้า Garmin Forerunner สองสี่ห้า รุ่นนี้ มันดีตรงที่หนึ่ง มันวัดความเร็วของรอบขาระยะก้าวคือมันมีฟังก์ชันครบ มันมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านหลัง จะเป็นตัววัดการเต้นของหัวใจ วัดค่าออกซิเจนในเลือด ซึ่งมันมีความสำคัญนะคะ และที่สำคัญคือรุ่นนี้มันมี Garmin Coach สมมุติง่ายๆนะคะ ถ้าเราจะจะลงฮาล์ฟมาราธอนรายการหนึ่งเราก็ตั้งเป้าว่าเราต้องการทำเวลาเท่าไหร่ เราก็ใส่อายุส่วนสูงน้ำหนักไปปุ๊บ คุณ Garmin Coach นี่แหละค่ะ จะช่วยวิเคราะห์ออกแบบตารางซ้อมให้เราโดยอัตโนมัติ ก็เหมือนมีโค้ชส่วนตัวติดตามเราอยู่ตลอดเวลาค่ะ สำหรับใครก็ตามนะคะ ที่วิ่งไปด้วยฟังเพลงไปด้วย ขอแนะนำค่ะ Garmin Forerunner สองสี่ห้า มันจึ้งสำหรับเจ้มาก เราสามารถโหลดเพลงจาก Spotify ใส่ คุณชอบเพลงแนวไหน โหลด ฟังไปเลย คุณจะซ้อม สิบ เค ยี่สิบ เค รับรองว่าคุณเพลินวิ่งเพลินเลยลืมไปเลยค่ะ ว่าหนุ่มๆที่วิ่งผ่านคุณไปมีกี่คน แล้วยังเอาเพลงผ่านคอมมาไว้ในนาฬิกาได้ถึง ห้าร้อย เพลง และฟังผ่านหูฟังบลูทูธได้ด้วยอะค่ะ Body Battery จริงๆใน Garmin มีหลายรุ่นมาก เอาจริงๆนะคะ เจว่าดีมากเลย เป็นการคำนวณกิจกรรมทุกอย่างในวันหนึ่งของเรา ซึ่งมันสำคัญจริงๆสำหรับเจ ซึ่งมีอายุมากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการเดิน การนอนความเครียดต่างๆ จะมีผลต่อ Body Battery ใน Garmin รุ่นนี้นะคะ ถามว่ามีแล้วมันดียังไงหรอ ก็เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าร่างกายของเราตอนนี้พักผ่อนเพียงพอ พร้อมที่จะทำกิจกรรมแล้วหรือยัง เพื่อสุขภาพที่ดีของเราเอง บางทีเราใช้พลังงานไปทั้งวัน เราอาจจะเหนื่อยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ เจได้มาเจอ Garmin Forerunner สองสี่ห้า อย่างน้อยที่สุด มือถือของดิฉันก็จะไม่ได้เจ๊งอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะตัวนี้ตัวเดียวก็มีครบทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้ว